ทุกคนอัดยังอ่ะ อัดได้อีก3 เมกเนาะมาหวังว่าเกมใกล้จะจบแล้วทุกคน บางทีน่าจะมีอะไรที่ทำได้ด้วยแน่ๆ เอาละ
でもそれじゃ。
อันนี้ในการที่จะชนะได้เราต้องรีบๆไปทำเลย
浦部さんの料理にこの勝負、それで
โอเคปะ
そも
ต้องรีบเล่นเร็วๆนะฮะ
だからね。でも
เอาล่ะน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะโอมิ
ね、
มึงก็ทำไปเร็ว มึงคุยกันอยู่นั่นแหละ โอ้ย
お待たせ。
ดูซิมึงจะว่าไง
あれ？
อาหารแล้วน่ะ
まだないよ。
ん？
โอ้ ฉันไม่เคยกินเลย
だからね、
แต่ว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะ
幸子さんも一緒に。
え？なんで幸子が？
เอ๊ะ ฟังดูเจ็บปวดจังเลยอ่ะนี่
そんなめんどくさ。
大丈夫、
ฉันต้องทำอะไรเปล่า
簡単だから。
ฉันเข้าใจว่ามันง่ายแต่ว่า
ね、卵焼きの作り方を教えてあげる。
ฉันอาจจะไม่ได้เป็นผู้ช่วยเธออะไรวะ
お料理するのってすごく楽しいよ。
การทำอาหารน่าสนุกมากเลยนะแต่ว่าถ้าเธอทำอย่างนี้กับฉันน่ะ
これで覚えればいつでも自分で作れるし。
เธอก็จะได้เรียนรู้ว่าการที่จะทำให้ตัวเองเจ็บเหมือนกัน
幸子様にそのようなことは必要。
กูซาชิโกะ อย่าไปฟังมัน
いいよ。どうせ待ってるだけだと暇だし。
ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันรอได้ ฉันมีเวลาอยู่
幸子様。
อะไรนะซาชิโกะ
しょうがないからナオミのお願い聞いてあげる。
ก็เพื่อทำตามที่อายุมิ ฉันจะช่วยก็ได้
一緒に作ろう。
ก็ได้ค่ะ อร่อยแน่
最初に
อย่างแรกตอกไข่นะจ๊ะ
卵を割るの。やったことある？
เธอเคยทำมาก่อนหรือเปล่าอ๋อสอนมันทำอาหาร
バカにしないで。そのぐらい幸子だ。
อย่าพูดมากนะ
ああ、もう力入れすぎ。
โอ้ย มันใช้แรงเยอะจังเลยอะ
こうやってテーブルの角とかでポン。
ตอกไข่ยากมาก
へえ。
โอ้ว้าว
今みたいにたくさん作るときは
ตอนนี้
こうして別のボウルとかに開けた方が。あ、
ไข่เจียวก็ดูดีมากๆเลยนะ
もちろん。
うん。
それで
เอาล่ะตอนนี้
フライパンを火にかけたら
ต้องทำให้มันอุ่น
油を敷くの。
โอ้โอ้ น้ำมัน
あ、
กระเด็น
ごめん、油跳ねた？
ขอโทษนะ มันกระเด็นใส่เธอใช่ไหมใช่
うん。あ、大変。水で冷やさないと。
โอ้ ฉันไม่ตั้งใจอ่ะเดี๋ยวเราทำเอาน้ำเย็นมาให้นะ
こっちに来て。ほら、
มากับฉันเร็ว
冷やして冷やして。
มาเร็วมา
痛いのに。
ลดความเจ็บนั้นลง
子供扱いするな。
นี่อย่ามาสอนฉัน
ごめんごめん。
อย่างทำอย่างกับฉันเป็นเด็กนะขอโทษนะ
あ、
ฉันก็แค่อยาก
そろそろフライパン。
ให้เธออบอุ่นเองอ่ะ
うん。
โอเค
はあ。
โอ้ย รู้สึกดีจังเลยอ่ะ
でしょ？卵をかき混ぜるときに
หมูว่าไข่นี้มันจะ
だし汁や塩、
ต้องโรยเกลือโรยน้ำตาลหน่อยนะจ๊ะ
砂糖、やっぱり素材そのままの味がいいかなって。
เค้กน่าจะอร่อยเลยแหละ
わあ、固まってきた。
โอ้มันยากจังเลย
もう少し固まってきたら
แต่ต้องลองให้มากกว่านี้นะจ๊ะ
破らないように少しずつ。
うん。
จะต้อง
上手上
เข้าใจ
これでいいの？
手。
แบบนี้
うん、初めてにしては上出来。
ว้าวมันดูดีจังเลย เป็นครั้งแรกที่ดีมากเลย
もう上から目線。
ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอต้องมามองมาที่ฉันด้วยอ่ะ
だってあとは
ฮะ
これをもう2回くらい繰り返して
อาจจะมีสักครั้งหนึ่งที่ฉันอาจจะพิสูจน์ตัวเองได้
形を整え、はい、出来上がり。
นี่ไง ไข่เจียวสวยจังเลย
わあ。
どう？
ว้าว
料理って
เธอคิดว่าอาหารพวกนี้
大変なところもある。
น่าสนใจใช่ไหม
それじゃあほら、
น่าจะ บางทีเธอทำไมเธอไม่ลองกินน่ะ
食べてみて。どうしたの？
เกิดอะไรขึ้นหรอ
ナオミ。
นาโอมิ เธอแปลกๆ
ほら、
ฮ่าฮ่าฮ่า
早く、
ไม่เอาหน้า
料理冷めちゃうよ。
เดี๋ยวมันเย็นแล้ว
わかったよ。
ฉันรู้น่ะ
もう。
ยำยำยำ
どう？
เป็นยังไงบ้าง
ずるい。
お味のほどは？
อุ๊ย อร่อย รสชาติมันหนึบๆหรอ
自分で作ったんだもん。
ฉันทำเองได้น่ะ
美味しいに決まってる。
แต่ก็อร่อยนะ
やった！
โอ้ยจริงสิ อ๋อตอนนี้เรามีแผนแล้วเธอทำได้นาโอมิ
でも幸子さん、
ซาชิโกะนั้นไม่ได้ยากเลย
お料本当に楽しいのは
เอาล่ะนี่มันสนุกมากๆเลยนะ
何を言ってる。
พูดเรื่องอะไรกันอะ
何のためにあんなにたくさん卵割ったと思ってるの？
เอ้าเธอคิดว่าพวกเราทำไข่แตกไปหลายฟองหรือไง
あ？
ほら、みんなも呼んで食べてもらおう。
เอาล่ะมาเรียกทุกคนรวมตัวกันเถอะนะ
幸子さんの初めての料理やで。
มาเริ่มทานอาหารเย็นกัน หลายอาทิตย์ผ่านมานะฮะไข่เจียวที่ซาจิโกะทำ
ほう、これはこれは。
ฉันสามารถบอกเลยมันอร่อยมาก แต่ว่าทำได้ดีเลยนะ
ひいき目なしに。おい、
เฮ้ยใครใส่
醤油とかないの？
ถั่วเหลืองเนี่ย
確かに
ซีอิ๊วถั่วเหลืองเนี่ย
美味しい。
ชินเกะต้องยอมรับแต่มันอร่อยอยู่ดีแหละ
こんなシンプルな料理なの。みんな美味しそうに。
ทุกคนดูชอบไข่มากเลยนะ
どう？
เอาล่ะ
楽しくない？
ฉันน่าจะมีความสุขกับตัวเองแล้วตอนนี้
それがお料理の醍醐味ってやつかな。
มันเป็นจริงเหรอเนี่ยในการทำอาหาร บางที
今度
มันทำให้ฉันนึกถึงแม่นะบางทีอ่ะ
幸子さんの
だからその上から目
ฉันจะบอกเธอ
はいはい。
แล้วว่าอย่ามามองฉันแบบนั้นไงขอโทษขอโทษ
なあ、でもこれって。
โอเคปลอดภัยแล้วนะใช่ไหมนาโอมิชนะ
ええ、そのようですね。
ฉันเชื่อพวกเราน่าจะยินดีหน่อยนะ
商品は商品、
เอาละให้รางวัลเธอเลยให้รางวัล
なんか願いを叶えてくれるってやつ。
ああ、そん
โอเค
そうだ、
ทำตามที่ฉันพูดใช่ไหมเอาละงั้นฉันจะให้ทุกคนกลับบ้านกัน
もしかしたら私たち元の世界に。
でも、ナオミもバカだよね。
แต่ว่าอย่าทำอะไรโง่ๆแล้วกันนะ
あんなことに。
เอ๊ะ
ナオミのお願いならもう叶えてあげたじゃない。
ตอนนี้ฉันจะทำให้ความหวังเธอกลายเป็นจริง
さっき言ってたよね。お願いだから
ถ้าเธอขอให้ฉัน
一緒に卵焼きを作ってって。
ช่วยเธอในการทำออมเล็ตอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ฉันขอแค่นี้แหละแล้วฉันจะทำมันฉันก็ทำให้ความฝันของเธอเป็นจริง
それでおしまい？
เฮ้ย เธอจะเล่นนี่เหรอ
うん。なんか文句ある？
เธอมีปัญหาเหรอแต่ว่าการทำอาหารนั้นน่ะมันต้องเริ่มขึ้นจากทุกอย่างเลยนะโอ้
だって勝負の前だったし、そんなのずるい。あ。
ずるいか。
หมายถึง
ずるいよね。
การแอบมองเหรอ
<laughs> ナオミも幸子を引っ掛けたからおあいこ。
การเฝ้ามอง ฉันทำอาหารเองได้แม้ว่าบางทีนะ
そんな風に言われると言い返せない。
จับมันอย่างนั้นแหละน่ารักดี
ごめんね、ナオミ。
ขอโทษนะนาโอมิ
だって幸子、
แต่มันค่อนข้างที่ฉันก็อยากเล่นกับเธอมากกว่า
もっとナオミと
こんなのないよ。
นี้นะ อันนี้มันห่วยแตกมากๆเลย เย้จบแล้ว นะครับผมที่ต้องรีบอัดเพราะว่า ไฟมันจบนะที่เมื่อกี้คลิปมันตัดไปเพราะว่าอะไรเพราะว่า เมมเต็มนะครับผมตอนนี้เราก็ปลดล็อกอันนี้มาแล้วนะฮะก็ โอเคปลดล็อก chapter ที่ 7 แล้วนะฮะ Penitent Normal Explode นะฮะแล้วค่อยมาเจอกันใน part หน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวดูดิเมมเท่าไหร่ อ่ะบ๊ายบายทุกคน